เด็กชายภัทรกรศรีเหรา เด็กชายธนพัฒน์ศรีธรรมรัตน์ เด็กชายณัฐวุฒิศรีเหรา เด็กชายนราวุฒิศรีหิรัญ เด็กชายทศพรสุขสำราญ เด็กชายชยะเชียงทอง เด็กชายชุติพลรักรุ่ง เด็กชายวงศกรกันสิริ เด็กชายเจริญชัยทองอาสา เด็กชายวรวีวรปัญญานันท์ เด็กชายกันธนกิจจันทนาวิวัฒน์ เด็กชายจักริดแดงนวล เด็กชายสราวุธสีเท้า เด็กชายปรมีนักร้อง เด็กชายเมธาสิทธิ์บัวพันธ์ เด็กหญิงกุลจิราอักษรกลาง เด็กหญิงวรัญญาเอี่ยมทิพย์ เด็กหญิงนงรัตน์ชาววังงาม เด็กหญิงภกาวันคำพุย เด็กหญิงสิริอาภาแก้ววิชิต
ครับครับขอการ์ดหน่อยการ์ดเต็ม
เด็กหญิงปิ่นแก้วล่านาลาว
ฟูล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 
เด็กหญิงนราภา ณภาพรชาววังทอง เด็กหญิงอลิสามั่นคงดี
ครับ การ์ดเต็ม
เด็กหญิงอลินีพันมณี เด็กหญิงสุวนันท์เสือสิริ เด็กหญิงจิรพันธ์เที่ยงตรง เด็กหญิงธนพรงามไม้ เด็กหญิงนิชากรพรหมเพียรช้าง เด็กหญิงปานชีวาศรีเหรา เด็กหญิงณัฐมนคำมณี เด็กหญิงนีรนุชสำอางตา เด็กหญิงรุ่งนภาธีระประดิษฐ์ผล เด็กหญิงประภัสสรปทุมสูตร เด็กหญิงวิริยาใจโอบอ้อม
ค่ะขอบคุณคุณครูสิริรัตน์เจริญใจนะคะลำดับต่อไปเป็นนักเรียนชั้นประถม